พร้อมค่ะ อยากรู้อะไรถามมาได้เลยค่ะ ก็ทุกอย่างเอาเธอล่าเธอมาอะไรทุกอย่างทำหมด เป็นแม่ลูกสองแล้วอายุเยอะ ตา เพราะว่าเป็นคนตาตก
ตาตก
คนแต่งหน้าจะต้องแบบเป็นผู้ผู้แก้หน้าให้ค่ะ ให้ให้ตาไม่ตกมาก เอาจริงๆเลยมันไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าผม ถ้าสมมุติว่าผมดี หน้าเนออะไรยังไงก็ดี โอ้ยตั้งแต่สี่สิบมารู้สึกว่าผมน้อยลงเรื่อยๆ เห็นชัดว่าผมบาง แสกเนี่ยเป็นสีขาวเลยเยอะขึ้นมากว่าง พอเรายิ่งเครียดว่าผมบาง ยิ่งร่วงหนักเลย พอหลังคลอดพอเขาเรียกว่าตอนลูกเริ่มจำหน้าได้อะตอนนั้นอะ ผมนี่คือทุกที่ในบ้านเลย
ทุกที่ในบ้านเลย
สมมุติว่าเป่าผมนะแล้วเก้าอี้พี่เนี่ยสีเบจเนี่ย เต็มเก้าอี้อ่ะ ต้องต้องใช้ว่าเต็ม แล้วถ้าสระผมเนี่ยคือท่อตันอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะพี่ต้องแบบเก็บหรือไม่ก็สามีต้องมาเจอแล้วต้องเก็บให้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะพี่ก็แบบโอ๊ยทำไมมันหนักหนาสาหัสขนาดนี้ไม่จบไม่สิ้นแล้วจนในที่สุดอั๋นเนี่ยแหละมาบอกว่าไปเจอหมอเอิงแล้วก็ไปเจอ solvehair เนี่ยหมอเอิงอธิบายให้ฟังนะเยอะมากเขาไปทำวิจัยมาตอนนั้นทั้งมีลูกทั้งให้นมอะไรเงี้ยก็บอกเธอใช้ก่อนสิเขาก็บอกว่าเนี่ยเขามีวิตามินมาให้ทานด้วยนะแล้วก็มีทั้งเซรั่มแชมพูอะไรเงี้ยพอหลังจากอั๋นใช้ไปได้เดือนหนึ่งแล้วเห็นผล เท่านั้นแหละพอเราเลิกให้นมเรารีบทานตามเขาเลยแล้วเราก็รู้สึกดีขึ้นมันเหมือนแบบ ทำไมเพิ่งรู้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะเห็นหมอเอิงมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วเห็นผมหมอเอิงด้วย แล้วเราชอบก็เลยแบบเออทำไมไม่ไม่เช็คกับหมอก่อนก็วิตามินอ่ะจริงๆทานง่ายมากก็เช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดเมื่อก่อนพี่ทานแต่ไบโอตินแต่มันก็ไม่ work เลยนะพอมาเจอเนี่ยวิตามินอันเนี้ยพี่ถึงเห็นว่ามันมีวิตามินอีกยี่สิบสี่ชนิดที่ต้องดูแล ผม มันถึงจะ work แล้วก็มาใช้เซรั่มหยอดที่ในที่เป็นอาหารแล้วก็นวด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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มันสิ่งที่ดีคือมันไม่มันเพราะพอเซรั่มไม่มันเนี่ยโอ้ยิ่งถูกใจเลย หลังจากใช้มาประมาณเดือนหนึ่งอ่ะผมที่ขาดร่วงอ่ะก็ลดลงเห็นชัดเลยคือเวลาพี่สระผมหรือว่าพี่ไดผมอะไรเงี้ยมันไม่ร่วงเหมือนเมื่อก่อนแล้วแล้วก็ท่อเธอไม่มีแล้วยันเนี่ยก็เลยสบายใจขึ้นมากเลยก็พอผมหนามันก็จะสร้างให้เรามั่นใจนะรู้สึกว่าเออเด็กลงแบบไม่ต้องพยายามแบบมากในการที่จะแต่งหน้าทำผมให้เด็กอะไรเงี้ยมันก็มั่นใจขึ้นแล้วก็เสริมบุคลิกให้แบบว่า เราแบบรู้สึกว่าอ๋อไม่ใช่แบบว่าเป็นแม่ที่ไปรับลูกแล้วรู้สึกอายุมากนะผมน้อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่อั๋นพูดเลยตรงๆเรื่องของผมถ้าไม่เชื่อหมอแล้วจะเชื่อใครจริงๆเลยค่ะ